อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ในในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำเรื่องการตั้งค่าการขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็ อัปเดตให้เพราะว่าตอนนี้แต่ละเมนูเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือในส่วนของอ่าหน้าแรกข้างบนเนี่ยนะครับ หน้าแรกข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชื่อชื่อเรื่องนะครับ ชื่อหัวเรื่องที่เราจะตั้ง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งแล้วมัน สุ่มเสี่ยงเนี่ยบางทีเนี่ย เอ ไอ มันก็ไม่นำส่งนะครับ มันจะมีคำต้องห้ามอะไรเงี้ย แต่ก็ลองตั้งดูแล้วคุณก็ลองดูว่า เอ้ย เพราะมันบอกไม่ได้นะครับว่ามีมีคำไหนหัวข้อไหนที่มันห้ามใช้ แต่เราลองตั้งแล้วลองขึ้นไลฟ์ถ้าผิดไม่วิ่งให้ลงแล้วลงมาเปลี่ยนหัวข้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายในการไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะจะแนะนำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะเลือกนะครับ ว่าเราจะไลฟ์สดบนอุปกรณ์บนมือถือการเล่นเกมหรือว่าการ live stream นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูอันแรกอันนี้ก่อนก่อนเลยนะครับ อันข้างบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปนะครับ คือตรงนี้เพื่อนๆเป็นเป็น guideline นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเมนูตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นหน้าเดิมหน้าใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่ TikTok เขาปรับเนาะนะพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยพอเรากดตรงนี้นะครับ มันจะมีหน้านี้เด้งขึ้นมา เขาจะให้เราทำสามส่วนในการส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อะไรครับ ชื่ออ่ะกดเข้าไปครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อได้ ความยาวถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบสอง สามสิบสองตัวอักษรถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันก็จะพิมพ์ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นปกนะครับ เป็นหน้าปกสำหรับ การขึ้นไลฟ์สด เราอยากให้คนเข้าเห็นเราในรูปแบบไหนนะครับ หรือว่าเรามีหัวข้อปกหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ เราเลือกได้เห็นไหมพอเราคลิกตรงรูปภาพเนี่ย มันก็จะมี binary ขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้รูปโปรไฟล์กันนั่นแหละนะครับ เป็นหลัก หรือว่าถ้ามันถ้าเราใช้เพื่อขายอาจจะมีพวกโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรเงี้ย เป็นโบรชัวร์นะครับมาขึ้นนะครับ ก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาเลือกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ต่อมาหัวข้อนะครับ หัวข้อตรงนี้สำคัญมาก หัวข้อของการไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันมีผล เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายไลฟ์สดทั่วไปอ่ะคุณเลือกได้เลยครับหมดทั่วไป แต่ถ้าเป็นสายขาย นะครับ ขึ้นมาไลฟ์สดเพื่อขายแล้วกัน นะครับ ขึ้นมาไลฟ์สดเพื่อขายนะครับ เราจะต้องนะครับดูเรื่องของการซื้อ ก็จะมีหัวข้อซื้อขายนะครับ หัวข้อของการซื้อขาย แต่บางคนเนี่ยขายเกี่ยวกับอาหารนะครับ ก็อาจจะไปขายหัวข้อขายอาหารอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาหารเนี่ยมันก็ยังเขาก็ห้ามขายอยู่แล้วเนาะนะครับ หรือว่าเกมหรือว่าอะไรเงี้ยหัวข้อการเรียนรู้อย่างผมเนี่ยผมใช้การเรียนรู้เนาะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นหัวข้อการซื้อขายเนี่ยเราก็เลือกการซื้อขายนะครับ เรื่องของการซื้อขายอ่าหรือว่าจะเป็นหัวข้ออื่น ผมเห็นบางคนเนี่ยเขาก็ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันนะครับอ่ะผมให้ดูอย่างนี้ ถ้าเราใช้เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าโหมดอื่นเนี่ยที่เราใช้แล้วเราเอามาใช้ขายด้วยได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่เห็นก็มีหลายๆคนใช้อยู่ แต่ก็ถ้าใช้แล้ว เอ ไอ ไม่ เอ ไอ ไม่บล็อกไม่แบนนะครับก็ใช้ได้แต่ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันโดนตรวจเจอว่าคุณ ขายแต่ว่าคุณไม่ไม่ใช้หัวข้อการซื้อขายนะครับบางคนกับผมเห็นก็มาทำเกี่ยวเรื่องของอความงามและแฟชั่นอะไรเงี้ยก็ขายในหมวดนี้ก็มีใครทำฟิตเนสมาขายในหมวดนี้ก็มีนะครับมันมันแล้วแต่นะผมดูแล้วผม คิดว่าบางทีเนี่ยก็เขาก็อาจจะไม่ได้จำกัดหรือเปล่ามันแล้วแต่ เอ ไอ หรือเปล่านะครับมันไม่ใช่ทุกคนที่โดนตรวจสอบแต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราจะทำเรื่องขายให้เราเลือกหัวข้อการขาย นะครับให้เราเลือกหัวข้อการขายแบบนี้อ่ะ นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นกับเรื่องเรื่องหัวข้อมาว่าการซื้อขายเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จไปนะครับกดเสร็จไป เห็นไหมก็จะเสร็จแล้วทีนี้เป้าหมายตรงนี้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยสำคัญอย่างไรเป้าหมายตรงนี้มีผลนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอ ไอ จะนำส่งว่าคุณเนี่ยมีเป้าหมายหรือเปล่าในการที่จะทำตรงนี้ภารกิจเห็นไหม ครีเอเตอร์ นะครับไลฟ์สดเป้าหมายของคุณนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่คำอธิบายซึ่งเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเขาจะให้เราพิมพ์เข้าไปได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อของขวัญนะครับเป็นของขวัญซึ่งเราสามารถเลือกได้เช่นกันนะกดตรงรูปรูปนี้นะ นะครับตรงสอเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เราเลือกซึ่งอันเนี้ยของผมเนี่ยที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันเป็น เป้าหมายที่ TikTok เขาตั้งเนาะเนี่ยแต่เราเลือกได้นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็สามารถที่จะนะครับกำหนดเองได้ด้วยว่าเราอยากได้จำนวนเท่าไหร่อย่างอันนี้เนี่ยแนะนำของขวัญสองร้อยเจ็ดสิบชิ้นสำหรับเป้าหมายของคุณเห็นไหมอันนี้คือเขาเขาตั้งเอาไว้เนาะเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ให้เรา นะครับเนี่ยเราก็เลือกได้หรือว่าเราจะกำหนดเอง ถ้าเรากำหนดเองเราก็ตั้งอ่าสมมติเราตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแบบนี้แล้วเราก็กดยืนยันอ่าสมมติผมเป็นอันนี้อ่ะหัวใจนิ้วอ่ะ ถ้าเป็นทั่วไปถ้าเป็นทั่วไปเห็นไหมมันจะมีถ้าเป็นหัวใจนิ้วเนี่ยเขาให้เราเลือกห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ อันนี้คือตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนมันมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราจะตั้งเองก็ได้เห็นไหมครับตั้งเองก็อย่างที่ผมบอกนะนี่เลยก็กดยืนยัน สมมติว่าเราเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะนะครับแต่ว่าแล้วเราก็เลือกเป็นเก้าเก้าเก้านะครับอ่ะ เก้าเก้าเก้าอ่ะโอเคเห็นไหมครับแล้วผมก็กดยืนยันเลยปั๊บ เห็นไหมครับระบบมันก็จะขึ้นเก้าเก้าเก้ามาพอเวลามีคนโยน ตัวโน้ตเนี่ยเราก็จะได้มานั่นเองนะครับเสร็จแล้วมีอะไรอีกข้างล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าเป้าหมายเลือกให้อัตโนมัติซึ่งเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเราปิดก็ได้เห็นไหมแล้วเราก็กดยืนยัน นะครับแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับยืนยันอีกทีหนึ่งรีเซ็ตเป้าหมายเห็นไหมครับ อ่ะเป้าหมายของเราก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมเป้าหมายไลฟ์สด นะครับทีนี้ต่อมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการพลิกพลิกหน้าจอนะครับอันนี้ข้างบนน่าจะเรียบร้อยแล้วข้างล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องของการพลิกหน้าจอ นะครับเราก็พลิกไปข้างหน้าให้ให้เห็นข้างหน้าฝั่งนู้นก็ได้ อันนี้ก็คืออ่ะกดเห็นไหมครับ มันก็จะถ่ายหลังข้างหลังให้เราถ้าเรากดกลับมามันก็จะถ่าย มันก็จะกดเห็นไหมหน้ากลับมาอันนี้ก็คือการการกดตรงนี้การแต่งแต่งสวยแต่งสวยคืออะไรก็จะเป็นพวกใส่จมูกใส่ตาใส่ปาก ใครอยากทำอะไรตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับตัวกรองตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของแสงครับที่เราจะเอาใช้ข้างบนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีแสงให้เรา เลือกใช้เห็นไหมครับเออเราก็เลือกใช้ได้นะครับ ว่าเราอยากใช้อันไหน ไม่ใช้หรือมืดหรืออะไรไงยังไงนะครับ ก็แต่รับแต่แนะนำว่าควรใช้นะควรใช้นะครับเออจะได้โอเคหน่อย ทีนี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะเป็นเอฟเฟกต์กระทรงเอฟเฟกต์กระแสไหมครับ ก็แล้วแต่ใครจะเล่นแบบไหนนะครับเนี่ยอันนี้ก็เอฟเฟกต์แต่ว่าเวลาในการไลฟ์สดเพื่อขาย และถ้าไลฟ์สดเพื่อขายผมไม่แนะนำนะครับให้ เห็นไหมตาสวยเลยเห็นไหมตาวิ้งเลยนะครับ ผมไม่ไม่แนะนำให้ให้เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่แนะนำให้เราแบบไปเล่นเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ควรใช้เลยยิ่งดี นะครับ ก็เราตั้งหน้าเราแบบนี้ธรรมดาแล้วเราก็อยากจะขายเราก็ขาย เรามีสินค้าเรามายุกมาชูอะไรเงี้ยเราก็ทำได้เลย อันนี้ก็คือเรื่องของการไลฟ์ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการไลฟ์เนี่ยผมจะเป็น อี พี ที่สอง อันนี้เป็น อี พี แรกเรื่องของการตั้งค่าของการไลฟ์ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ อี พี สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นไลฟ์และในนี้การขึ้นไลฟ์เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองรูปแบบการขึ้นไลฟ์เพื่อเพื่อเล่นโยนเหรียญรับเหรียญโยนเหรียญเพื่อความสนุกสนานนะครับ กับการขึ้นไลฟ์เพื่อการขายนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะนะครับ ทีนี้พอเราเราเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกใช้เอฟเฟกต์อะไร สมมติว่าอย่างผมเนี่ยบางทีผมใช้เป็นสายสอนเนาะผมจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นพวก green screen นะครับที่หลายๆคนชอบใช้นะครับเนี่ยพวกพื้นหลังเห็นไหมครับหรือว่า green screen เห็นไหมเนี่ย ก็จะมี green screen อย่างผมเนี่ยผมจะมี green green screen ประจำของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะปักหมุดเอาไว้ เวลาเราเลือกเลือกรูปภาพหรือเลือกอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีให้เราเราทำเป็น green screen ได้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เพื่อนๆไปเลือกเอาได้เลยนะครับ เพื่อนๆไปเลือกเอาเลยว่าจะใช้ green screen อะไร จะเป็นแบบภาพสไลด์ไปสไลด์มาเห็นไหมตอนนี้ผมเห็นบางคนก็ทำแบบนี้ขึ้นไลฟ์สดขายของใช่ไหมครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ แต่ก็ระวังเรื่องของการละเมิดนะครับ เรื่องของการละเมิดเนาะนะครับอ่ะมีอะไรอีกต่อมานะครับ อันนี้ผมเอาลงมาก่อนนะครับ ต่อมาการแบบแบบคู่แบบคู่คืออะไร แบบคู่ก็คือ สมมติว่าผมต้องการ อ่ะหมุนมาทางนี้หน่อยหนึ่งอ่ะให้เห็นเป็นต้นไม้แล้วกันขึ้นคู่ ขึ้นคู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้เห็นไหมครับอ่ะให้ดูเลยอ่ะลองนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าเนี่ยแล้วเราก็แล้วก็เขาเขาก็ให้เราขยายได้ด้วยเห็นไหมกว้างเล็กกว้างเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกทำได้หลายแบบนะคู่เนี่ยจะเป็นแบบกลมก็ได้ นะครับ แต่แบบกลมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันขยายได้ไหมอ่ะแบบกลมก็ขยายได้เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นเอาไว้ อันนี้ส่วนใหญ่ตรงนี้บางทีก็ ขายใช้สายสายขายก็ใช้ทำได้นะเพื่อนๆคือถ้าเราทำเป็นสองจอใช่ไหม เราก็ขึ้นจอแบบนี้ แล้วก็สินค้าเนี่ยเราก็เอามาไว้หน้ากล้องเราแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็ทำไลฟ์สด นะครับ สมมติว่าผมจะขายต้นไม้อ่ะผมก็ทำไลฟ์สดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหมครับเนี่ยก็ได้เราก็เอาหน้าจอเนี่ย ให้มันพอดีพอดี แล้วก็เอามาวางเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไลฟ์สดอ่ะสินค้านะอยู่ตรงนี้นะสินค้านะอ่ะอยากมองนะเราก็เอาสินค้ามาชูให้เห็นตัวเราอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหม แต่บางทีอ่ะมันก็ไม่สะดวกเท่ากับเราเอามาวางไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยกขายได้เลยนะครับอ่ะก็เป็นลูกเล่นเนาะมันเป็นลูกเล่นของเขานะครับถ้าเราจะปิดก็กดตรงแผดแบบคู่เหมือนเดิม แล้วก็กดปิดไปเห็นไหมครับมันก็จะปิดไปละนะอ่ะ ทีนี้มันก็ไม่มีอ่ะต่อมาต่อมาเรื่องของการตั้งค่าอันอื่นล่ะการตั้งค่าอื่นก็คืออันนี้นะครับอันนี้จะเป็นการตั้งค่าที่มีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะ นะครับก็คือการผู้ควบคุมผู้ควบคุมก็คือเหมือนถ้าเรามีแอดมิน ตรงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มแอดมินเข้ามาดูเรื่องของการ การบล็อกการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับอันนี้เป็นแอดมินเห็นไหมก็จะมีวิธีการให้เราเพิ่มเพื่อนได้แต่เขาจะต้องเป็นเพื่อนกับเรานะนะครับเออ จะเพิ่มตรงนี้อ่ะนะครับก็ไม่ลงลึกอันนี้ก็จะเป็นโหมดฝึกตอนนี้ TikTok เขามีโหมดฝึกก็คือเป็นโหมดฝึกโหมดฝึกขึ้นมาต่อมาเกี่ยวกับชั้น เกี่ยวกับกับชั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นการใส่ข้อความเข้าไปครับว่า เอ่อตอนที่คุณไลฟ์สดอยู่คนที่เขาเข้ามาทักหาคุณเนี่ย ที่เขาที่คนคนที่เขาเข้ามาตอนที่คุณกำลังไลฟ์เนี่ย นะครับ เขาเขาเข้ามายังไงเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะเจอข้อความเห็นไหมจะมีข้อความใส่ซึ่งข้อความในนี้เราใส่เข้าไปได้นะครับใส่เข้าไปได้จะใส่อย่างที่ผมใส่ก็ได้หรือใส่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีให้เราใส่รูปภาพนะครับหนึ่งรูปภาพ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใส่กันส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นข้อความอย่างเดียวเนาะนะครับแล้วก็กดส่งไป อ่ะ มีอะไรอีกนะครับก็ อันนี้ก็เกี่ยวกับชั้นก็หมดแล้วนะครับเกี่ยวกับชั้นหมดแล้วต่อไปคือคุณภาพของวิดีโอ คุณภาพของวิดีโอส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยตัวของ TikTok เองเขาจะให้เราเลือกในส่วนของ เจ็ดสิบสอง พี นะครับก็คือพิกเซลนั่นเองก็คือเอาละเอียดสุดอะนะครับตรงนี้ก็เลือกนะเลือกให้ละเอียดสุดไว้นะครับตามที่เขาเลือกนะครับต่อมา ตัวควบคุมผู้ชมตัวควบคุมผู้ชมเนี่ยเขาจะขึ้นมาว่าไลฟ์นี้จำกัดไว้สำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปไม่ต้องเลือกนะครับอันนี้เพราะว่าถ้าเลือกปุ๊บเนี่ยคนถ้าเขาตั้งอายุน้อยเนี่ยหรือเขาตั้งอายุผิดจะไม่มีใครดูคุณเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยของขวัญให้เปิดนะครับเพื่อเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รับของขวัญเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นการจัดอันดับใช่ไหมครับ ก็การจัดอันดับเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างเห็นไหมจัดอันดับการช้อปปิ้งการอะไรเงี้ยเปิดให้หมดเลย นะครับเรื่องของการตั้งค่าการแสดงความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับผมจะตั้งประมาณนี้ส่วนเรื่องของ keyword หรือความคิดเห็นติดดาวตอนนี้มันมีความคิดเห็นติดดาวมาให้ด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถเปิดได้คนที่เขา จะส่งความคิดเห็นติดดาวให้เราได้ด้วยนะครับก็จะมีเอ่อเหมือนว่าน่าจะตั้งอยู่ที่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยเหรียญเอ้ยสองร้อยหรือสามร้อยเหรียญนี่แหละนะครับใน TikTok แล้วก็อันนี้เป็น keyword ที่เราต้องการจะปิดเนาะ ก็คือใครพิมพ์อะไรมาในนี้เราก็จะปิดนะนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการเผยแพร่เนื้อหา การเผยแพร่เนื้อหาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสมมุติว่าเราไลฟ์สดอยู่แล้วเราต้องการให้เจ้าของแบรนด์สินค้าหรือว่าอะไรก็แต่เนี่ยมาช่วยโปรโมทเรา นะครับเนี่ยเราก็เปิดได้นะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาเลยแบรนด์เกี่ยวกับแบรนด์เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีให้เราซึ่งเราก็จะขึ้นมาได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเราขึ้นไลฟ์สดเกี่ยวกับแบรนด์ตรงนี้เนี่ยแล้วแบรนด์เขาไม่เห็นแล้วแบรนด์เขาช่วยเราโปรโมทเห็นไหมครับช่วยโปรโมทเขาก็คลิกโปรโมทให้เราได้เลย นะครับโปรโมทให้เราได้เลยตอนที่เราไลฟ์อยู่ เออนะครับตอนตอนที่เราไลฟ์อยู่อ่ะอันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับการขายนะเพื่อนๆถ้าเราถ้าเราไปไลฟ์สดขายขายขายสินค้าให้กับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแล้วเขาเหมือนเขาจ้างเราหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาจะมาช่วยโปรโมทให้เราก็ให้เราเลือกหัวข้อนี้ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับก็โดยประมาณนี้เดี๋ยวข้างในไลฟ์สดค่อยไปดูอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มแชร์คุณจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้ นะครับต่อมาศูนย์รวมไลฟ์ศูนย์รวมไลฟ์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็สำคัญ ศูนย์รวมไลฟ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมตรงนี้เขาจะมีหลักคงหลักสูตรแล้วก็จะมีเรื่องของทีมมีเรื่องของกิจกรรมไลฟ์สด นะครับอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแต่ก่อนเนี่ยไม่มีพวกนี้นะเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็ กิจกรรมไลฟ์เห็นไหมครับกิจกรรมไลฟ์ตรงนี้เนี่ยเป็นการตั้งกิจกรรมไลฟ์สดนะครับกิจกรรมหรือว่าเป็นการตั้งปฏิทินไลฟ์สด การที่เราเราจะขึ้นไลฟ์สดเนี่ยถ้าเราตั้งปฏิทินไลฟ์สดมันจะมีข้อดีก็คือก่อนเราขึ้นไลฟ์สดสักประมาณหกชั่วโมงถ้าผมผมเคยเห็นนะระบบมันจะตั้งเอาไว้เลยหกชั่วโมงก็ให้เราเลือกตั้งตรงนี้อ่ะกิจกรรม เห็นไหมครับกดกิจกรรมมันก็จะมีขั้นตอนขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เราเห็นไหมเราก็อ่านไป นะครับเนี่ยแล้วเราก็เอ่อขั้นต่ำของถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อนะครับไลฟ์อ่า อันนี้ผมตั้งให้ดูนะนะครับแล้วก็เห็นไหม เขาจะให้เราให้เราตั้งไลฟ์เนี่ยนะครับก่อนก่อนประมาณ ช้าสุดก็คือหนึ่งก่อนขึ้นไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนขึ้นไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงให้เราตั้งเลยนะครับเนี่ยอ่ะสมมุติเราตั้งสมมุติตั้งแล้วก็จะขึ้นจะระยะเวลาของกิจกรรมคุณจะไลฟ์สดนานกี่นาทีคุณก็ตั้งไปได้เลยสมมติ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ตั้งไป แล้วก็มีคำอธิบายแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการควบคุมไม่ต้องเลือกนะครับตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายก็ใส่เข้าไปนะครับนะถ้าใครจะขายก็ขายเห็นไหมครับแล้วเราก็กดสร้างนะครับพอกดสร้างเสร็จปั๊บระบบมันก็จะแจ้งเตือนให้เราทีนี้การตั้งกิจกรรมไลฟ์สดมันมีข้อดี ถ้าเราแจ้งการทำกิจกรรมไลฟ์สดเอาไว้เนี่ยแล้วก็เราก็มาขึ้นไลฟ์สดเนี่ย นะครับมันจะทำให้มีคนเขารู้ว่าเอ้ยเราจะขึ้นไลฟ์สดนะอันนี้ควรทำทุกวันและแนะนำให้ทำทุกวันก่อนขึ้นไลฟ์สดขั้นต่ำอย่างน้อย สามถึงหก ชั่วโมง สามถึงหก ชั่วโมงดีที่สุดนะครับ เออแต่ถ้าเราไม่ไม่สามารถทำได้ แล้วก็ไอ้การตั้งกิจกรรมไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆครับมันตั้งได้ตลอดเลยอ่ะผมไม่ตั้งให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆลองมาตั้งเล่นกันอ่ะผมขอออกก่อน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งกิจกรรมไลฟ์สดได้ตลอดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับข้างบนเมื่อกี้ที่ผมกดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเนี่ยข้างบนนะตรงนี้นะอ่ะข้างบนตรงนี้นะครับเออผมลืมดูหน้าจอเลยมันช้านะครับมันค้างเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการโปรโมทในอนาคตซึ่งเราสามารถกดโปรโมทได้ ซึ่งจะมีคนมาช่วยเราโปรโมทได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะเออนะครับ แล้วก็มีการซื้อกันอะไรตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งล่วงหน้าเอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะเห็นไหมเราเราตรงตรงปฏิทินตรงนี้เนี่ย ตรงระยะเวลาเห็นไหมครับ มันเลือกวันได้เห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็ตั้งไปเลยนะครับ ตั้งไปทุกวันตั้งไปเลยล่วงหน้าไปเลยสามวัน นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆขึ้นไลฟ์สดตรงเวลาทุกครั้ง สมมติว่าตั้งขึ้นไลฟ์สดตอนตอนเที่ยงทุกวัน เพื่อนๆก็ตั้งไปเลยครับ ทุกวันตอนเที่ยง เออนะครับ กิจกรรมไลฟ์สดนะ คนจะได้รู้นะครับ เออโอเคไหมอ่ะย้อนออกมา อันนี้คือเรื่องของกิจกรรมไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหัวเรื่องของทีมนะครับ ก็คือใจส้มนั่นเอง แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับอะไรดูเพิ่มอ่ะกดดูเพิ่มครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมไลฟ์ศูนย์ศูนย์รวมไลฟ์นะครับ เป็นศูนย์ศูนย์รวมไลฟ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีใครมาศูนย์รวมไลฟ์ของเราบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คว่าอยู่สังกัดไหนคลิปวิดีโอของเราเล่นซ้ำยังไงอะไรยังไงเห็นไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ไหมครับเขาก็จะเก็บบันทึกตรงนี้ไว้ให้เรา สามสิบ วัน เราสามารถโหลดออกไปนะครับ เอาไปอัปโหลดได้นะครับ หรือว่าเรามาดูว่าเราผิดกฎชุมชนอะไรไหมนะครับ นี่เลยก็จะมีอยู่ตรงนี้เห็นไหมให้เราเข้ามาดูตรงสถานะการไลฟ์ไหมครับ ก็ดูเช็คได้ว่าเออเฮ้ยเรามีโดนละเมิดอะไรไหม ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเขียวแปลว่าปลอดภัยเห็นไหมเขียวแปลว่าปลอดภัยไม่มีเลยอ่านะครับไม่มีสิทธิ์เข้าถึงหนึ่งฟีเจอร์ก็คือเอ่อ Live Studio เพราะเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่มีผลแล้วก็ข้อจำกัด ข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยอ่ะอย่างในการไลฟ์สดของผมเนี่ยผมเคยโดนละเมิดเรื่องของการไลฟ์นะครับ แต่ว่าผมก็ก็อุทธรณ์ไปแล้วเนาะอุทธรณ์ไปแล้วนะครับ ก็ผ่านนะครับ ก็โอเค ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ก็พยายามอย่าทำผิดจริงๆมันไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่ามันใช้ เอ ไอ จับนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยดำเนินการอยู่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็แค่นั้นก็ปลอดภัย ทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่เหลือก็เป็นการเรียนรู้นะครับอ่าโอเคไหมศูนย์รวมไลฟ์นะเพื่อนๆอ่ะลองเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็คือดูเพิ่มเติมเนาะอ่ะจบไปแล้วต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยสถานะสมัครติดดาว การสมัครติดดาวตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นสำหรับคนที่อ่ะกดกดตกลงไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็สามารถมาตั้งค่ารับดาวได้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มาสอนอีกทีหนึ่งอ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปย้อนออกมา ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของเอ่อธุรกิจและนะครับ เรื่องของการขายสินค้านะครับ แล้วก็การโปรโมทอ่ะการขายสินค้าเรามาดูเรื่องของการขายสินค้าก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปให้เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูต่อใน อี พี ที่สอง ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะแบ่งออกเป็น อี พี นะครับ เพราะว่าผมจะเอาทำลงใน TikTok Series ด้วยนะครับ ก็ TikTok Series เนี่ยเขาจะแบ่งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีใช่ไหมครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับ